อืม วันนี้ต้องออกกำลังกายสักหน่อย รุ่นพี่บอกว่าให้สควอตแล้วก็ไปยกน้ำหนักสลับกัน โห นี่ก็สควอตมาประมาณ สองหมื่น ครั้งแล้ว ยกน้ำหนักไปอีก หมื่นห้าพัน อึ้ง อึบอัพ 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 เอาละ อีกสามครั้งเท่านั้น ฮึบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เราจะแข็งแกร่งขึ้นจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่ยกดัมเบลไม่เจอ โห ตอนนี้มันล้าแขนไปหมดแล้ว อืม เหลืออีกหนึ่งเซต ฮึบ ไป ยกอีกหนึ่งที อึบ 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 เฮ้ย โอเค หมดแล้ว ต่อไปก็ไปซ้อมชกกระสอบทราย ผมมาแล้วครับ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละนายก็ซ้อมไปข้างๆฉันก็แล้วกันนะ
ได้ครับ นี่
เตะเข้าไปนั่นแหละแรงๆหลบหลบซ้ายหลบขวาด้วย
นี่ เฮือ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมต่อยไม่ค่อยโดนนะครับ มัน มัน มันแกว่ง นี่แน่ โอ๊ย
อืมอย่าให้มันกระแทกหน้าสินายนี่มือสมัครเล่น
มัน โอ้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 ย
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ฉันกำลังซ้อมอยู่หลบไป
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ฮึ
ผมผมต่อยไม่ค่อยโดนนะ
ฮึ
มันไม่ค่อยโดน นี่แน่ นี่แน่
นายนี่มันมือสมัครเล่นจริงๆเลยไม่ได้เรื่องเล่ยเดี๋ยวโดนหัวฉันนะ
เฮ้ย นี่ นี โดนแล้ว โอ๊ย ระวังนะครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมันเย็นแล้ว เดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะ
โถไม่ได้เรื่องเลยบอกว่าให้ซ้อมกันหลายชั่วโมงหลายชั่วโมงนี่นายเพิ่งมาซ้อมแป๊บเดียวจะกลับบ้านแล้ว
โอ้โห สามชั่วโมงเนี่ยนะครับ แป๊บเดียว เอาละ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า อืม เหลือแต่จักรยาน เอาละ เอ่อ พี่ฝนน่าจะกลับไปถึงก่อนแล้วละมั้ง วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมชมรมอะไรซะด้วยดิ เฮ้ย หูมืดขนาดนี้เหรอเนี่ย รีบไปดีกว่า อืม ไปทางนี้ละกันนะ อ้าว คุณครู วิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ย เจ๊คนนี้ก็เดินวนไปวนมาแต่ตรงนี้ละกัน วนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนกันวันๆ หืม เฮ้ย ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ทำไมมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้น
หยุดนะไอ้เจ้าพวกกีกี้นายจะมาทำแบบนี้ที่นี่ไม่ได้
เฮ้ย นั่นมันก๋องแก๋งโกนี่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเข้าไปคุยหน่อยดีกว่า ดูท่าแล้วเหมือนเขาจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง
หยุดนะ ไม่อย่ามาทำแบบนี้ที่นี่
ก๋องแก๋งโก
เอ้า นาย นายรู้จักชื่อฉันได้ยังไง
เปล่า ผมเห็นชุดก๋องแก๋งโกเลยเข้ามาคุย
เอาเหรอ
อืมรู้สึก
พี่ครับ
รู้สึกเหมือนจะมีเรื่องอ่ะ พี่ฝน เดี๋ยวไปหาพี่ฝนดีกว่า
เอ้ย ได้ยินเสียงอะไรให้ช่วยให้ช่วย
พี่ฝน
เอาพี่เอกเหรอ
เออพี่ฝนแย่แล้วแย่แล้วในเมืองในเมืองมีเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดเรนเจอร์เร็วก๋องแก๋งโกกำลังโดนทำร้ายจากพวกกิกี้
ฮะจริงเหรอ ไม่ได้การแล้วเราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แปลงร่างไม่ทันแล้วเหรอมั้งสงสัยต้องใช้ตู้เสื้อผ้าซะแล้ว เดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นเรนเจอร์ อยู่ไหนละชุด เจอแล้ว เปลี่ยนสีก่อนแป๊บหนึ่งพี่เอกพี่ฝนเปลี่ยนสีไม่ได้อะลืม
เอ่อเข้าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละจิ้มจิ้มเข้าไปก่อน
ทำไงอะ จิ้มจิ้มอันเนี้ยเหรอแล้วไงต่ออะ
ก็จิ้มเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปเลือกสี
สีตรงไหนอะลืมแล้วเนี่ยไม่ได้แปลงร่างตั้งนาน
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นตานี่
อันไหนเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวออกไปแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแปลงร่างเสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวพี่เอกติดต่อกับทุกคนไปแล้วเดี๋ยวพี่เอกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเฮ้ยต้องไปจัดการเจ้าพวกกีกี้แล้ว
อย่างนี้เราจะต้องจัดการ
ได้เวลาแล้วเราออกกำลังกายมาเพื่อสิ่งนี้เรียบร้อยแล้วพี่เอกเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วพี่ฝน
ว่าไง
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ยเสียงมาซะดังเจียวหาไม่เจอ
กำลังวิ่งไปนี่ไง
โอ้โหทำไมคราวนี้เปลี่ยนชุดแป๊บเดียวเองอะคราวที่แล้วเปลี่ยนตั้งครึ่งวัน
<laughs> ครั้งที่แล้วมันหาของไม่เจอเดี๋ยวพี่เอกเรียกเพื่อนๆมาก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเรียกรวมสมาชิกก๋องแก๋งทั้งหมดอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อ่ะมาเลย
แล้ววันนี้ใครมามั่งอะโอ้โหมาหลายคนเลยอะ
ใช่ครบทุกสีเลยห้าสี
เอาพวกเรามีอะไรให้ช่วยงั้นเหรอ
ข้างหน้าเนี่ยเหตุการณ์ไม่สู้ดีเกิดขึ้นเนื่องจากก๋องแก๋งโกเนี่ยกำลังโดนทำร้ายจากพวกกีกี้
ของแก๊งโกเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นพี่เอกแบบนี้เราก็ต้องไปช่วยแล้วสิ
ใช่เราจะไปช่วยกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกเอาอุปกรณ์มาให้คนละหนึ่ง
อะไรอ่ะ
นี่รถจักรยานวิ่งไปมันช้า
จักรยานเนี่ยนะ
นี่เอาไปเลยคนละคัน
แล้วเอาจักรยานอะไรออกมา
จักรยานอ้าวเออไม่เป็นไรนั่งกันไปก่อนนะทุกคนนะ
แล้วอือหือพี่เอกแล้วของพี่ฝนน่ะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาเพื่อนๆออกไปก่อนแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องพาพี่ฝนตามมาด้วยก่อนนะ
จักรยานพี่ฝนยังไม่ได้เลย
เอาวางไว้ให้แล้วอ่ะ
ไหน
ต้องเอาเพื่อนๆออกไปก่อนนะดิ
อือหือพี่เอกนี่นะอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
เออนี่ไงเดี๋ยวพี่เอกไปขึ้นคันข้างหลังก็ได้พี่ฝนเอาคันพี่เอกไป
ขึ้นข้างหลังนะเอาเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นข้างหน้าเอาได้แล้วได้แล้ว
มาทุกคนไปลุยกันดีกว่า
ลุย
ไปตามพี่เอกมา
ไปทางไหนอะ
มาทางนี้ไง
แล้วดูโอ้โหแทนที่จะแบบเอาแบบรถมอเตอร์ไซค์แท้ๆเอาอะไรออกมา
ระวังรถอ้าย
เอ้ยพี่เอกโอ้โหไม่รอดแล้วอะ
โอ้ พี่เอกจะบอกว่าให้ระวังรถสักหน่อยอืมไม่น่าเลยเดี๋ยวนะ
เร็วๆเข้า
เฮ้ยดูดิเขาลากรถพี่เอกไปด้วยตาลุงคนนี้นั่น
โอ้จำได้เลยตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยตาลุงคนนี้ชนเราบ่อยๆ
งั้นเราวิ่งไปกันดีกว่านี่ทางนี้นี่ไง
ไหน
นี่ไงพี่ฝน
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
นี่ไงเหล่าเรนเจอร์เราต้องไปช่วยเรนเจอร์โกแล้ว
เรนเจอร์โกเหรอ
ใช่แล้ว
ตัวแทนแห่งความยุติธรรมมาแล้ว
ลงลงจากรถกันดีทุกคน
ลงไม่ได้อะ
อ้าวงั้นเดี๋ยว เอาไงดีอะงั้นเดี๋ยวพี่เอก
ขาติด
พี่เอกขึ้นไปสู้ก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยกี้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 
นี่ กองแกงโกไปพักก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจัดการเอง
นี่นายพาเพื่อนมาด้วยเหรอ
มาหมดเลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอดมากเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนายจัดการไอ้เจ้าพวกนี้ก็แล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวผมขอลองพลังใหม่หน่อยนี่เอ๊ะทำไมยังไม่โดน้
กี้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  กี
ไม่มีความแม่นเลยอ้าวโดนแล้ว
กี้
เฮ้ยดูดิ
บอกให้ซ้อมก็ไม่ซ้อมกี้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 อ๋อเฮือเออเฮือพี่เอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มาพวกเราต้องช่วยกันสู้เออเออเฮือเออเฮือโอ้โห
ทุกคนช่วยด้วย โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้โหนี่เราลุมเขาเขาเขาม่องเท่งไปแล้วอ่ะพี่เอก
เออพี่เอกรู้สึกว่าอย่าอย่าไปต่อยกันเองมาทางนี้เรื่องเล็กต้องสองตัวเร็ว
อะไรเหรอ เออเฮือเออ สองตัวเหรอกี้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 
นี่แน่ นี่แน่ นี่
กี
เอ้ย้เพื่อนเราไปไหนหมดนะเอ้า
เออเออพี่เอกช่วยด้วย
เอ้า เราต่อยกันเองทำไม
พี่เอกช่วยพี่ฝนด้วยเออ
อ้าวพี่ฝนหมอบไปซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกีกี้หลบเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ กี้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 
มาจัดการกีกี้พวกนายสองคนอย่าต่อยกัน
เออ เออพวกนาย นายมาสู้ฉันทำไมนู่นไปสู้กิกี้นู่น
เอ้ยเอ้ยนี่
เออ กี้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 
นี่นี่ นี่แบ็คแบ็คกับพิง
ฉันจะไม่ไหวแล้ว
แบ็คแบ็คพิงใจเย็นแบ็คพิง
ฉันจะไม่ไหวแล้ว
อย่าอย่าพี่เอกมาห้ามแล้วแบ็คกับพิงเอ้ย
แย่แล้ว
หยุดก่อนแบ็คพิง
เออเออไม่
เย็นก่อนเออ
อย่าบอกว่าอย่ามาต่อยฉันยังไงเออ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 
เอ้ย นี่ ก็เธอมาเตะแล้วทำไมเรา
พี่เอกพี่ฝนแย่แล้วนะ
เดี๋ยวพี่เอกพาไปส่งโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ส่งโรงพยาบาลเลยเหรอ
เออไปอ้าว
อ้าวพี่เอกทำไมทิ้งพี่ฝนอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้ทิ้งมันมันเอาขึ้นรถจักรยานไม่ได้ พี่
นี่แน่
พี่เอกจะแบกทุกคนไปเลยแล้วกันเอ้า
นี่
อ้าวพิงล่วงไปแล้วแบ็คนายไปต่อยพิงทำไมอ่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราอ่ะจะพาจะพาพิงไปโรงพยาบาลก่อนนี่หาคุณหมอเลยแล้วกันคุณหมอ ช่วยรักษาหน่อยครับ
โอ้โหนี่มันพวกเรนเจอร์นี่นะแล้วไปทำอะไรกันมาเลยเนี่ย
โหคือมีเรื่องนิดหน่อยครับเดี๋ยวผมว่าจะพาคุณหมอไปด้วย เอ้ ไม่เอาละ เดี๋ยวผมพาคุณหมอไปด้วยดีกว่า
เอาแล้วนายจะแบกแบกฉันมาอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าถ้าขืนผมพามาทีละคนไม่ทันแน่เลยคุณหมอมานี่เร็ว เร็ว
อะไรเหรอมันมีเรื่องอะไร
นี่ไงผม
อะไรอ่ะ
สู้กับพวกกีกี้อ่ะ
โอ้โหงานใหญ่ซะแล้วแบบนี้ อือหือแบบนี้ฉันคิดราคาแพงหน่อยนะ
เอ้ยโหแค่มานอกสถานที่ผมก็อุ้มมาด้วยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วมานอกสถานที่นี่แหละตัวแพง
โอ้เงินไม่พอเดี๋ยวไปเอาเงินที่คลังก่อน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ นี่ใคร
เอ้ยฉันเองไงจำไม่ได้เหรอ
ใครใครกันอ้าว ทำไมกิกี้มันมาอยู่แถวนี้เอ้
ไม่รู้เหมือนกันแล้วพิงพิงเข้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ย ก็ไม่รู้ว่าสิเมื่อกี้ตามนายเข้ามาเออ
เอ้ย
เออเออนี่มันใครกันเข้ามาจัดการในนี้ได้ยังไง
เดี๋ยว สงสัยจะจำเราไม่ได้งั้นเรารีบขึ้นไปเอาเงินแล้วรีบหนีดีกว่า เดี๋ยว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  เปิดประตูก่อนดิโอ้โหเต็มเลย
เอ้ย
สวัสดีสวัสดี
ตัวอะไรเนี่ยแมลงวันเหรอตัวเขียวๆ
เฮ้ยโอ้ยจะมา
ตีเลย
แล้วพวกนายจะอัดฉันทำไมฉันแค่มาเอาเงิน
ตีเลย ตี เลย
มาเอาเงินนิดเดียวเองโอ้ย
ตีเออ ต
บอกว่ามาเอาเงินแป๊บเดียวคุณหมอครับผมเอาเงินมาได้เท่านี้ครับช่วยรักษาเพื่อนผมที
ี ได้เลยแต่ว่าคราวนี้ฉันคิดหมื่นห้านะ
เอ้ยผมมีหมื่นสี่ลดให้พันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้หรอกมานอกสถานที่ฉันคิดราคาเต็ม
โอ้ทำไมคุณหมอใจร้ายจังอีกรอบนึงขอหน่อยนะหมื่นห้าขอต่อหน่อยต่อพันหนึ่ง
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
โอ้โหคุณหมอเดี๋ยวปัดยิงเลย
ยิงฉันฉันก็คิดราคาเพิ่มนะ
โอ้โหโหดร้ายจริงๆเลยคุณหมอรักษาไม่ได้จริงๆเหรอครับ
ไม่ได้มันต้องใช้เครื่องมือหลายอย่าง
เฮ้ยเอ้าตามมาด้วยโอ้โห
เอ้าโอ้โหอย่างนี้ฉันไปก่อนก็แล้วกัน
เอ้าคุณหมออย่าอย่า
ไปแล้ว
แล้วนี่พวกนายจะตามมาทำไมเนี่ยบอกว่าอยู่เฉยๆนี่แน่นี่
ไอ้แมลงวันหัวเขียวเออ เออเออเออไม่ได้ตามมันมาเลยครับหัวหน้า
เฮ้ยแล้วเราจะรักษาเขายังไงเอ้า คนนี้ใครอ่ะ
กิ๊ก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 
เฮ้ย
นี่
คือเรา
ก๋องแก๋งกรีน
เราอะเราก็เป็นก๋องแก๋งเหมือนกันว่าแต่ว่าเธอทำไมไม่มาช่วยพวกเราล่ะ
ก็ฉันเป็นหัวหน้าก๋องแก๋งไงฉันเป็นก๋องแก๋งไว้ไม่มีสีเห็นไหมฉันแก่แล้ว
อ้าว แล้วแล้วจะทำยังไงดีอะครับเนี่ย
ก็ฉันก็บอกนายแล้วไงว่าให้นายฝึกฝีมือซะก่อนก่อนที่จะมาสู้กับไอ้เจ้าพวกกีกี้
แต่ฝีมือผมโอเคอยู่นะ
มันโอเคตรงไหนแล้วดูสิเพื่อนๆเนี่ยบาดเจ็บกันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยดูสิเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยว่าสเต็ปผมอะ
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
ดีขนาดไหน
เอ้าแบบนี้ก็สวยดิ
เอ้าปะโทผมแค่จะโชว์ให้ดูแล้วทำไมไม่หลบล่ะ
มันจะหลบทำไมล่ะอย่างนี้มาสู้กับฉันดีกว่ามานี่เลย
ไม่เอาอะหนีแล้ว
มานี่ จะหนีไปไหน
คุณตำรวจ
มานี่เดี๋ยวนี้
คุณตำรวจครับ
อยู่ดีไม่ว่าดีอยากจะประลองฝีมือกับก๋องแก๋งไว้เหรอ
เฮ้ย อ้าวแล้วพวกนี้มาที่สถานีตำรวจทำไมกันนะ
หยุดทำไมนี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แน่
เฮ้ยนี่เข้ามาทำร้ายคนในสถานีตำรวจต้องจัดการ
เออเออโอ้ยโอ้ยก๋องแก๋งไว้สู้สู้ตำรวจไม่ไหวแล้ว
อ้าว สวยซะแล้ว ทำไมก๋องแก๋งไว้
เออเออเออ
ก๋องแก๋งไว้โดนตำรวจลุมแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
จะช่วยใครดีล่ะคราวนี้
โอ้คุณตำรวจอย่า คุณตำรวจอย่างนี้ต้องสู้ไม่ได้แล้วเออเอออย่าตีอย่าตี
โอ้ย หยุดครับหยุดครับ อย่า อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เข้ามาจัดการคนในกรมตำรวจแบบนี้ฉันก็ต้องจัดการ
เฮ้ยโอ้โหรถตำรวจมาแล้วก๋องแก๋งไว้ระวัง
ระวังอะไรอ่ะฉันเป็นก๋องแก๋งไว้
เอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ไงรถชนเลยโอ้โหเห็นไหมผมบอกแล้วให้ระวังระวัง
เออช่วยก๋องแก๋งไว้ด้วยเออ
โหมากันเต็มเลยแย่แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะพาก๋องแก๋งไว้ไปโรงพยาบาลนะ
หยุดนะ
เดี๋ยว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 โอ้นี่นี่
หยุดเดี๋ยวนี้
ตำรวจก็ยิงกันมั่วซั่วหมดเลย
หยุดฉันบอกให้หยุดนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม่เขายิงกันเองอะก๋องแก๋งไว้ใจเย็นนะเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาล
โอ้โอ้ฉันไม่ไหวแล้วพาฉันไปทีเออเออ
โอ้ย โอ้ย
เออเออเออ
โอ้ รู้สึกเหมือนเขาคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกันไปทางนี้ก่อนละกัน
นายวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
เฮ้ย ได้เออ
เออ เออเออ
ได้เท่านี้แหละครับก๋องแก๋งไว้